สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ ก็วันนี้ก็จะมาพามาดู พฤติกรรมการนอนของช้างป่า นะ ว่าเขามีวิธีการนอนยังไงหลายๆคนไม่เคยเห็นนะเพราะว่า เขาอยู่ในป่าโอกาสที่จะเจอมันน้อยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ อนุญาตนะครับก็บอก เอฟ ซี กันก่อนว่าแอดมินเองเนี่ย ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะแต่จะอ่านทั้งหมด อ่านแต่ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยได้ตอบเพราะว่าเวลามันไม่ค่อยมีนะบางทีเนี่ยถ่ายภาพเก็บมาเยอะแยะมากมายแต่ยังไม่ได้ลงก็เยอะ นะเพราะว่าในชีวิตแต่แต่ละวันเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ต้องเข้าสวน นะ หรือบางทีถ้ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจะต้องเข้าไปดูช้างก็ไปดูก่อน แล้วก็กลับมาเข้าสวน หลังจากนั้นก็ นำคลิปมาตัดต่อ เพื่อที่จะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน พอบ่ายสองก็ต้องออกเดินทางเข้าป่า ไปติดตามช้างป่าซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวัน พอกลับมามันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยดังนั้น มันไม่ค่อยมีเวลานะที่จะมาคอยตอบคำถามอะไรต่างๆดังนั้นใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็ดูจากคลิปนะแล้วก็ แอดมินก็จะอธิบายไปเรื่อยเพราะว่าพอไปอ่านคอมเมนต์มาก็จะเก็บเก็บเก็บมาแล้วก็ เอามารวบรวมแล้วก็ตอบไปในคลิปนะอธิบายกันไปในคลิปนะ ทีนี้มาเข้าเรื่องนะลักษณะการนอนของช้างป่านะ การนอนของช้างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเขาด้วยเป็นหลักนะว่า สภาพร่างกายขนาดไหนจะนอนยังไงนะ สำหรับเจ้าลูกช้างที่เห็นเนี่ยคือดับตะเกียงเลยนะปิดตะเกียงดับ ชัตดาวเลยหลับปุ๋ยไม่รู้ตัว ส่วนแม่ช้างตอนนี้หลับนะเนี่ยแม่ช้างที่เห็นอยู่เนี่ยหลับ แต่เป็นลักษณะของการยืนหลับ ยืนหลับ นี่ก็คือสองลักษณะคือนอนราบลงกับพื้นกับยืนหลับ แต่มันก็ยังจะมีลักษณะของการหมอบหลับ คุกเข่าหลับ นั่นมันมันมันมีหลายลักษณะนะช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่นอนน้อยนะนอนน้อยมากใช้เวลาในการนอนน้อย แต่นอนบ่อย เดินไปเดินมาเหนื่อยล้านะก็หลับ ยืนหลับหรือนอน ถ้ามั่นใจในความปลอดภัยเขาก็จะนอนหลับลงไปเหมือนเจ้าลูกช้างตัวเนี้ย ในขณะที่นอนราบลงกับพื้นเนี่ยหูก็จะแนบกับพื้นดังนั้นเมื่อมีอะไรเดินเข้ามาในรัศมีที่เขารับรู้ได้เนี่ยนะแรงสั่นสะเทือนต่างๆที่มันมาจากใต้ดินเนี่ยเขาก็จะรับรู้ได้ถึงอันตรายที่จะเข้ามานะเขาก็ จะไม่ถึงขนาดหลับรวดนะเขาจะมีการระแวดระวังระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเนี่ยง่วงเต็มทีแล้วนะครับแม่ช้างหลับเหมือนกัน ยืนหลับ อ่านี่เป็น สำหรับช้างที่ร่างกายอย่างเงี้ยเขาจะประเมินตนเอง ว่าเขาควรจะ นอนในท่าไหนนอนยังไง นะเพราะว่าถ้าบางครั้งถ้าร่างกายเขาไม่ไหวจริงๆถ้านอนราบลงไปกับพื้นอาจจะลุกไม่ขึ้นอีกนะเพราะว่าการที่ช้างเขาจะลุกขึ้นได้เนี่ย มันต้องใช้กำลังในการลุกนะในการเหวี่ยงขา ถ้ากำลังไม่พอเนี่ยมันจะลุกไม่ได้ แต่ถ้าช้างที่แข็งแรงเขาก็สามารถนอนได้ทุกท่านะนอนท่าไหนก็ได้ จะลุกเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ใจต้องการแต่ถ้าช้างป่วยเนี่ยบางตัวเนี่ยถึงขนาดต้องหาต้นไม้เป็นที่พึ่งนะในการที่จะ ยืนพิงต้นไม้แล้วหลับ ไม่ไม่งั้น มันจะลุกไม่ได้อีก นี่ก็เป็นหนึ่งลักษณะ ของการนอน นะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยหลับแบบชัตดาวน์เลยกับยืนหลับ แล้วก็คุกเข่าหลับ แล้วหมอบหลับอะไรเงี้ย พิงต้นไม้หลับ เพราะว่ามันเป็นหลายลักษณะอาการเหมือนกับคนเราบางทีก็นั่งหลับนกคือนั่งหลับบนเก้าอี้แต่ส่วนใหญ่เราก็จะนอนลงไปเลย ในลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่ช้างเนี่ยเขาต้องประเมินกำลังตนเองนะว่าเขาจะหลับในท่าไหนได้ เนี่ยลักษณะเนี้ยหลับ หลับแต่ก็ยังหางก็ยังแกว่งอยู่ ขาก็ยังดุกดิก แต่ถ้าถ้าเราติดตามเขาบ่อยๆเราจะรู้ว่าเขาหลับยังไง ทำยังไง เมื่อยนะยืนนานๆยืนหลับนานๆเมื่อย ในขณะที่หลับตอนนี้ฝนเริ่มสามเม็ดละฝนเริ่มหยุดตกละ แม่ก็ยังมายืนคุม คอย ดูแลลูกคอย คือ มันหลายๆเรื่องนะสำหรับแม่เนี่ย นี่นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของลูกช้างนะในการหมอบหลับนะบางทีเขาก็หลับในท่าคุกเข่าเนี่ยแล้วก็หลับไปเลย มันมีหลายลักษณะในการหลับ เนี่ยก็ยืนคุมคอยเอาตัวเข้าครอบลูกไว้ คอยคอยปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆที่จะมาถึง เหนื่อยนะครับการเป็นแม่เนี่ยไม่ไม่ธรรมดาเลยนะ หนักหนาสาหัส <laughs> ส่วนเจ้าลูกนี่ไม่รู้ว่าด้วยความไร้เดียงสาเขาก็เล่นไปตามภาษา นอนไม่อิ่ม <laughs> นอนไม่อิ่ม แม่ขอนอนอีกสักหน่อย นอนเปล่าๆไม่พอแข้งขาก็ยัง เบียดไปเบียดมาดันไปดันมา นี่ก็คือ ส่วนหนึ่งของ ความเป็นไปของธรรมชาติ ในป่าดงพงพีนะครับในเรื่องของสัตว์ใหญ่นะ บางครั้งก็นอนกอดกันกลมเลยสองแม่ลูก ถึงแม้จะอยู่ลำพังเดียวดาย แต่เขาก็มีความรักความกลมเกลียวกันสำหรับแม่ลูกคู่นี้ ก็เป็นภาพที่หาดูยากนะครับแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามเป็นภาพบางครั้งมันก็เป็นคติเตือนใจเป็นภาพที่มีข้อคิดนะ นี่ หลับยังไม่อิ่มขอนอนต่ออีกสักหน่อย แม่ก็ ยืนคุมอยู่ แอดมินเองก็อยู่ห่างจากเขาพอสมควรไม่งั้นเขาจะไม่อยู่ในท่านี้นะถ้าเขาหวาดระแวงเนี่ยเขาจะไม่อยู่ในท่านี้แต่นี่เขาไม่หวาดระแวงแล้วเราถึงแม้เขาจะเห็นเรานะแต่ในระยะที่มันห่างพอสมควร ไม่ทำให้เขาหวาดระแวงมันก็ทำให้ เขาก็สามารถที่จะนอนหลับได้ อย่างเป็นสุขอันนี้ก็คือหนึ่งพฤติกรรมที่นำมา เล่าสู่กันฟังสำหรับ เอฟ ซี ของช้างป่าทองผาภูมิสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ